กองทัพบกร่วมกับกรมการทหารสื่อสาร กองผลิตสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสาร เสนอพลังไฟของกองทัพบกภารกิจเพื่อชาติ
ในการปฏิบัติภารกิจทางทหาร ได้มีการใช้สิ่งอุปกรณ์ ยุทโธปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งในแต่ละปี กองทัพบกได้สิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดซื้อแบตเตอรี่แห้งไปเป็นจำนวนมาก แต่กองทัพบกเองก็ยังมีหน่วยงานที่สามารถผลิตแบตเตอรี่แห้งขึ้นมาเพื่อใช้งานเองได้ โดยมีคุณภาพและราคาต้นทุนไม่ต่างจากท้องตลาด
ท่านทราบหรือไม่แบตเตอรี่แห้งเหล่านี้มีความเป็นมาและมีขั้นตอนการผลิตอย่างไร ในวันนี้ดิฉันจะนำพาท่านไปชมการผลิตที่ถูกต้องตามดิฉันมาทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันได้นำท่านผู้ชมมาที่ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน และที่นี่คือกองผลิตสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสารกรมการทหารสื่อสาร เราจะมาชมขั้นตอนวิธีการผลิตแบตเตอรี่แห้งหรือถ่านอัลคาไลน์ที่ใช้ในกองทัพบกกันค่ะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เชิญชมเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้ดิฉันได้อยู่กับท่านหัวหน้ากองการผลิตสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสารกรมการทหารสื่อสารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนท่านแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับกับผมพันเอกนันทวัฒน์สมเจตหัวหน้ากองผลิตสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสารกรมการทหารสื่อสารครับ
อยากจะเรียนถามท่านถึงวิสัยทัศน์และขั้นตอนการผลิตแบตเตอรี่แห้งว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับวิสัยทัศน์ของกองผลิตสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสารนั้นก็คือว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนาแบตเตอรี่แห้งของเราให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพให้มากที่สุดครับ
ค่ะ
สำหรับขั้นตอนในการผลิตนะครับแบตเตอรี่แห้งของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราได้มีโรงงานอัลคาไลน์ใหม่แล้วนะครับ เราก็จะมีขั้นตอนในการผลิตดังต่อไปนี้นะครับห้องแรกก็เป็นห้องมิกเซอร์นะครับในการที่จะผสมผงถ่านเข้าไปนะครับห้องที่ 2 ก็คือห้องอิเล็กโทรไลต์นะครับในการที่จะทดสอบน้ำยาเคมีนะครับห้องที่ 3 ก็เป็นห้อง Assembly Room 1 นะครับในการที่จะบรรจุ กระป๋องลงไปในเครื่องจักรนะครับห้องที่ 4 ก็จะเป็นห้อง Assembly Room 2 นะครับในการที่จะต้องการทดสอบน้ำยาเคมีต่างๆนะครับห้องที่ 5 คือห้อง Aging Room ห้องนี้เป็นห้องที่มีความสำคัญนะครับในการที่เราจะต้องทดสอบว่าแบตเตอรี่แห้งเรานั้นมีคุณภาพดีหรือไม่ดีมีการช็อตหรือมีการรั่วของถ่านหรือไม่นะครับโดยจะเราทิ้งไว้ประมาณ 21 วันนะครับ แล้วหลังจาก 21 วันแล้วเราก็จะส่งไปห้องสุดท้ายคือห้อง Finishing Room นะครับในการที่ทดสอบเช็คโวลต์แอมป์ต่างๆนะครับแล้วก็ไปบรรจุหีบห่อนะครับเพื่อส่งไปยังกองคลังสื่อสารกรมการทหารสื่อสารแล้วก็แจกจ่ายยังหน่วยต่างๆในกองทัพบกต่อไปครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ และอยากจะเรียนถามท่านว่าในอนาคตค่ะ ท่านมีแนวทางการพัฒนา แล้วก็มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์นี้อย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับเรื่องแบตเตอรี่แห้งของเรานะครับเนื่องจากว่าโรงงานเก่าเราเนี่ยใช้มาเป็นเวลา 30 กว่าปีแล้วนะครับเป็นระบบ ซิงค์คาร์บอนน้ำยาแป้งนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เรามีอัลคาไลน์โรงงานอัลคาไลน์ของเราแล้วนะครับเราก็จะทำการต่อยอดโดยการพัฒนาแบตเตอรี่ BA 386ซึ่งใช้กับ PRC 77 นะครับต่อไปนะครับโดยการเราปรับเปลี่ยนไส้ในของแบตเตอรี่ PRC 77 นะครับเป็นแบบ BA 3386/40 นะครับเพื่อใช้กับ PRC 77 นะครับซึ่งทำให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นครับการเก็บรักษาก็ดีขึ้นครับ
ฟังดูแล้วอยากจะเข้าไปชมในโรงงานแล้วค่ะอยากจะขอรบกวนท่านนะคะขอเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานว่ามีขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้างคะ
ครับยินดีครับผมได้จัดเจ้าหน้าที่ในการที่จะพาไปดูเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ขอขอบพระคุณท่านนะคะที่ได้แนะนำอธิบายขั้นตอนการผลิตแล้วก็วิสัยทัศน์ของท่านค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะจากนี้ไปเราก็จะไปเยี่ยมชมโรงงานการผลิตนะคะว่ามีขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะขอรบกวนให้ท่านแนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมพันโทวิทยาโทนาปรินนะครับตำแหน่งหัวหน้าแผนกผลิตสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสาร กองผลิตสิ่งอุปกรณ์สายสื่อสารกรมการทหารสื่อสารครับ
ค่ะวันนี้อยากจะรบกวนให้ท่านช่วยพาชมโรงงานหน่อยค่ะว่าโรงงานผลิตแบตเตอรี่แห้งเนี่ยมีขั้นตอนแต่ละกรรมวิธีเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับได้เลยครับงั้น ขั้นตอนสำหรับขั้นตอนในการผลิตแบตเตอรี่อัลคาไลน์ AA รุ่น LR6 นะครับมีอยู่
ค่ะ
6 ขั้นตอนหรือ 6 ห้องนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่ห้องแรกก่อนนะครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะงั้นเชิญชมเลยค่ะ
ครับ
ห้องนี้คือห้องอะไรคะท่าน
ครับห้องแรกคือห้อง mixer room นะครับขั้นตอนแรกนะครับในการผลิตผง
ค่ะ
mix นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับขั้นตอนแรกในการผลิตแบตเตอรี่อัลคาไลน์ AA รุ่น LR6 นะก็คือห้องมิกเซอร์ก็คือผสมผง mix ผง mix ก็คือตัวที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาทางขั้วบวกนะครับ
ค่ะ อืม
สำหรับขั้นตอนในการผลิตแบตเตอรี่ ผง mix นะครับมีอยู่ 3 ขั้นตอน
ค่ะ
ที่หลักๆนะครับขั้นตอนแรกก็คือ
ค่ะ
blender mixer ซึ่งเครื่องอยู่ด้านบนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็คือ shovel mixer ครับนี่ดูเครื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนที่2คือ compactor ครับ
อืมค่ะ
สำหรับในขั้นตอนการวิธีดำเนินการผลิตผง mix เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดประมาณชั่วโมง 40 นาทีนะครับก็จะได้ผง
ค่ะ
mix ออกมา 3 ถังนะครับ
ค่ะ
3 ถังนี่นะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้งานในห้องในรายการผลิตนะครับก็ต้องเอาผง
ค่ะ
mix เนี่ยต้องตักมา 5.3 กรัม
ค่ะ
ใส่แก้วนี่นะครับแล้วก็ไปทดสอบความชื้นในห้องนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ความชื้นห้องนี้ถ้าเกิดเครื่องทดสอบความชื้นต้องอยู่ที่ตั้งอุณหภูมิที่ 90 องศานะครับใช้เวลา
ค่ะ
10 นาทีถ้าเกิดว่าผง mix อยู่ในได้ความชื้นอยู่ในเกณฑ์ 2.3 ถึง 3.5 แสดงว่าผง
ค่ะ
mix นั้นสามารถที่จะนำไปใช้ในรายการผลิตได้
โอ้โหมีกระบวน
ครับนั่นคือจบขั้นตอนการทำผง mix นะครับ
ค่ะ
เมื่อเรารู้ผง mix แล้วเดี๋ยวเราไปห้องที่ 2 เลยนะครับก็ไปดูการทำน้ำยาที่จะใช้ในรายการผลิตนะครับเดี๋ยวเชิญไปดูนะครับ
ค่ะ ดี ค่ะดีเลยค่ะ ค่ะ โอ้ห้องนี้มีถัง
ครับมี
สีสัน หลายถังเลยนะคะ
อยู่ 4ถังนะครับ
ค่ะ
สำหรับห้องอิเล็กโทรไลต์นี่ครับ ที่เราเห็นอยู่ถังสีส้มสีขาวนี่ก็มีอยู่ 4ถังก็คือขั้นตอนก็คือหมายความว่าน้ำห้องนี้ที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำตอนนี้ต้องใช้น้ำบริสุทธิ์ในการที่จะผลิต
ค่ะ ค่ะ อืม
งั้นน้ำประปาธรรมดายังใช้ไม่ได้เราต้องซื้อจากภายนอกมานะครับ
อ๋อ ค่ะ
เมื่อซื้อมาเรามาอยู่ในถังด้านหลังนะครับมีอยู่3ถังด้านหลังนะครับเราจะเก็บน้ำไว้ห้องนี้มันผลิตน้ำยาอยู่3ตัวแล้วก็1ผงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำยาตัวแรก ก็คือน้ำยา PE
ค่ะ
น้ำยา PE ซึ่งไปใช้ในลายการผลิตใน Assembly Line นะครับ
อืมค่ะ
ที่เราจะเห็นห้องต่อไปนะครับ
ค่ะส่วนห้องนี้นะคะเห็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเยอะมากเลยค่ะท่าน
อ๋อครับอันนี้คือเข้าลายการผลิตแล้วนะครับก็คือเป็นห้อง Assembly 1นะครับเดี๋ยวผมจะเชิญพาไปดูข้างในว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะครับเชิญครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ โห
สำหรับในห้องนี้นะครับจะมีอยู่4เครื่องนะครับเครื่องแรกที่เราเห็นก็คือเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
steel can นะครับเดี๋ยวผมแนะนำเครื่องก่อนนะคือเครื่อง steel can นะครับ
ค่ะ
ด้านหลังคือ first pressing นะครับด้านหลังนะครับ
ค่ะ
เครื่องต่อไปก็คือ mix press นะครับเครื่องที่ 3นะครับแล้วก็สุดท้ายคือเครื่อง
ค่ะ
beading นะครับ
ค่ะ
สำหรับการทำงานของแต่ละเครื่องครับดูที่เครื่อง steel can นะครับ
ค่ะ
steel can ก็คือเครื่องลำเลียงกระป๋องนะครับจะลำเลียงกระป๋องมาตามสายพานที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
มาถึงก็มาอยู่ที่จะมาหยุดรออยู่ที่ห้องเครื่อง mix impression นะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านหลังอันนี้หยุดรออยู่ก่อนครับด้านหลังก็เป็น first pressing นะครับมีหน้าที่คือเราเทเราเห็น hopper ต่อ hopper ไหมครับเราก็จะเทผง mix ใส่ใน hopper
ค่ะ
หน้าที่ของ first impression ก็คือหมายความว่า อัดผง mix ให้เป็น ring เอา ring เมื่อลำเลียงมาตามสายพานนะครับแล้วก็มาที่เครื่อง
ค่ะ อ๋อ
mix impression
ค่ะ
เมื่อ ring มาแล้วกระป๋องมาแล้วเครื่องก็จะทำงานก็ mix impression ก็คือทำหน้าที่คือลำเลียง ring ใส่ลงในกระป๋อง
ค่ะ
กระป๋องหนึ่งจะมี3 ring นะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็นเครื่อง second pressing second pressing ก็คืออัด
ค่ะ
ring ที่ส่งลงในกระป๋องแล้วให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับหน้าที่ของมันนะครับสุดท้ายคือเครื่อง beading
ค่ะ
beading คือเครื่องทำร่องรอบขอบกระป๋องเพื่อจะใช้ใส่ขั้วลบนะครับอันนี้ก็คือเป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนของห้อง
ค่ะ
Assembly 1นะครับต่อไปก็จะเป็นห้อง Assembly 2ครับสำหรับ Assembly 2นะครับเมื่อเราทำขอบกระป๋อง
ค่ะ
beading ขอบกระป๋องแล้วก็จะมาผ่านเครื่อง press putting ก็คือฉีดยางมะตอยลงที่ขอบกระป๋องมันจะเร็วมากนะครับมันจะฉีดยางมะตอยที่ขอบกระป๋องเนี่ยเร็วมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะผ่านเครื่องใส่ jig นะกระป๋องก็ใส่ลงใน
ค่ะ
jig นะครับเห็น jig สีส้มไหมฮะกระป๋องก็ใส่ jig นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมาเครื่องใส่กระดาษ separator ต่อไปนะครับเมื่อใส่กระดาษ separator เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมา หยอดน้ำยาอิเล็กโทรไลต์น้ำยา PE ที่ผมบอกในห้องแรก
ค่ะ
นี่คือช่วงหยอดน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะครับ
ค่ะ
หลังจากหยอดน้ำยาอิเล็กโทรไลต์เสร็จแล้วก็จะไปพักที่ถาดพักด้านหลังประมาณ 20 นาทีเพื่อให้น้ำยามันซึมซับในกระดาษ
ค่ะ
separator ได้ทั่วถึงเพื่อทำให้กระแสไฟฟ้าได้ไหลผ่านได้ดีนะครับ
ค่ะ
เมื่อครบ 20 นาทีแล้วนะครับ กระป๋องก็จะมาเรียงมาตามลายสายพานนะครับก็จะมาเข้าเครื่องหยอด อโนดเจลก็คือตัวขั้วลบซึ่งมีอยู่10หัวจะหยอดพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักตรงนี้ต้องไม่ต่ำกว่า 5.8 กรัมนะครับแต่ละกระป๋องนะครับ
ค่ะ
หลังจากหยอดอิเล็กโทรไลต์เสร็จนะครับ ก็จะมาเข้าใส่ขั้วลบนะครับ
ค่ะ
ใส่เครื่องใส่ขั้วลบก็คือ connector นะครับนี่เครื่องใส่ขั้วลบนะครับนี่ copper ลำเลียงขั้วลบมานะครับ ก็ใส่ขั้วลบ connector นะครับเสร็จก็จะมาผ่านเครื่อง
ค่ะ
clipping หลังจากเสร็จขั้นตอนตรงนี้แล้วก็จะไปห้องต่อไปคือไปห้อง aging เพื่อจะบ่มไว้ประมาณ
ค่ะ
21 วันเพื่อดูปฏิกิริยาว่า มันมีปฏิกิริยามีช็อตไหมมีบวมไหมมีไหลเยอะไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญดูที่ห้อง aging ได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่คือห้อง aging นะครับเมื่อถ่านเราผลิตตามขั้นตอนการผลิตแล้วก็จะมาเก็บไว้ที่นี่ เพื่อที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าดูปฏิกิริยาว่ามันมีเกิดการช็อตไหมอะไรไหมถ้าไม่มีพอครบ
ค่ะ
21 วันปุ๊บ เราก็จะเอาถ่านตรงนี้มาที่อีกห้องสุดท้ายก็คือห้อง finishing room ห้องที่ 6 นะครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับ
เป็นห้องบรรจุใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อันนี้ห้องสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
เมื่อถ่านครบ 21 วัน 21 วันก็นำมาประกอบในห้องนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะผ่านเครื่องเช็คโวลต์แอมป์นะครับ เครื่องแรกคือเครื่องเช็คโวลต์แอมป์นะครับถ่านก็ลำเลียงมาตามสายพาน เครื่องเช็คโวลต์แอมป์เนี่ย เราตั้งโวลต์ไว้ที่ 1.625 นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ถึง 1.625 มันจะมีเซ็นเซอร์ดีดออกมานะครับ ส่วนแอมป์เนี่ยเราตั้งไว้ที่ไม่ต่ำกว่า
อืม
8 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้
ค่ะ
8 แอมป์ก็จะมีเซ็นเซอร์ดีดออกมาถ่านก็จะดีดออกมาใช้ไม่ได้ แต่ว่า ในการที่ใช้ไม่ได้นั้นเราต้องทดสอบถึง 3 ครั้ง
ค่ะ
ครั้งที่ 1 ไม่ได้ ครั้งที่ 2 ไม่ได้ ครั้งที่ 3 ถ้าครั้งที่ 3 ไม่ได้อีกแสดงว่าถ่านนั้นใช้ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ตามคุณภาพมาตรฐาน
ค่ะ
เราต้องคัดออกนะครับ
ค่ะ อ๋อ
หลังจากเช็คโวลต์แอมป์เสร็จนะครับ เครื่องก็จะ ลำเลียงมานะครับลำเลียงมาตามสายพานนะครับ จะติดสติ๊กเกอร์ label นะครับ ก็คือติด label ครับ label ก็คือตาของทบนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ติด label เสร็จนะครับ ก็จะผ่านเครื่อง inkjet ด้านหลังคือยิงวันที่ที่ผลิตนะครับ ยิงวันที่ที่ผลิต
วันที่ที่ผลิตค่ะ
สมมติว่าเราผลิตวันนี้เราก็ยิงวันที่วันนี้
อืม
เราได้รู้ว่าถ่านเราผลิตเมื่อไหร่นะครับ หน่วยรับไปใช้ก็ได้ดูได้ว่าผลิตเมื่อไหร่และหมดอายุหรือยังนะเพราะอายุมันอย่างน้อยก็3
ค่ะ
ปีขึ้นไปของอังกฤษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอยิง inkjet เสร็จนะครับ ก็จะมาใส่ อันนี้เราเพิ่มเติมเข้ามาก็คือใส่แหวนกันช็อตนะครับ เครื่องนี้คือใส่แหวนกันช็อตแหวนสีดำๆนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องลำเลียงไปใส่กันช็อตเพื่อเวลาไปใช้งานแล้วมันไม่ให้มันช็อตก็ใส่แหวนกันช็อต
ค่ะ ค่ะ
เสร็จนะครับ ใส่แหวนกันช็อตเสร็จก็จะมาเข้า เราก็จะใส่ซีลนะซีลด้วยพลาสติกนะผ่านเครื่องซีลนะครับ ซีลด้วยพลาสติกเสร็จก็จะมาแพ็ค5ก้อนนะครับแพ็ค5ก้อนเสร็จเจ้าที่ก็จะมาจุลงกล่องร้อยนะกล่องร้อยแล้วก็บรรจุกล่องพัน
ค่ะ ค่ะ
กล่องพันคือกล่องใหญ่นี่ครับนี่คือกล่องร้อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็เราเสร็จแล้วเสร็จขั้นตอนของเราแล้วเราก็จะส่งไปที่คลังห้องเย็นที่อยู่ในกรมการทหารสื่อสารเพื่อ
อ๋อเก็บไว้ที่ห้องเย็น
จะไปที่ห้องเย็นที่
รักษาอุณหภูมิไว้เหรอคะ
รักษาอุณหภูมิไว้เพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานได้นานขึ้น
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วหน่วยใช้ก็จะรับที่คลังห้องเย็นในกรมการทหารสื่อสารครับนั่นก็คือจบขั้นตอนการผลิตของเรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าการผลิตของเราในขั้นตอนการผลิตนั้นมันยุ่งยากมากงั้นหน่วยที่รับไปใช้เราต้องชี้แจงเข้าไปว่าการเก็บรักษาต้องเก็บในที่อุณหภูมิที่พอเหมาะ
ค่ะ
มันจะทำให้ยืดอายุการใช้งานได้ดีครับ
ค่ะ ก็เป็นประโยชน์มากนะคะและได้ทราบถึงขั้นตอนการผลิตนะคะตั้งแต่1จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะว่าแบตเตอรี่ของกองทัพบกไทยนี้มีการผลิตเองใช้เองแล้วก็มีมาตรฐานอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือหน้าตาของถ่านนะคะที่ได้จากการผลิตของกองผลิตสิ่งอุปกรณ์สื่อสารนะคะกรมการทหารสื่อสารค่ะซึ่งผลิตจากเครื่องมือที่ทันสมัยเครื่องจักรที่ทันสมัยนะคะเป็นที่น่าภูมิใจของกองทัพอย่างยิ่งค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านพันโทวิทยาโทนวดีโทนพลินมากนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือในการเยี่ยมชมโรงงานค่ะ
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าการปฏิบัติภารกิจของทหารในการใช้พลังงานในรูปแบบต่างๆ แบตเตอรี่แห้งถือว่าเป็นสิ่งอุปกรณ์ที่สำคัญของทหารและกองทัพบก การพัฒนาสิ่งอุปกรณ์อย่างต่อเนื่อง เป็นเจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาที่จะพัฒนาองค์ความรู้รวมไปถึงบุคลากร เพื่อให้เท่าเทียมกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน
จะเห็นได้ว่ากองทัพบกได้มีการพัฒนาศักยภาพให้ทันสมัยกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะแบตเตอรี่แห้งหรือถ่านคลอไรด์ของกองทัพบก ซึ่งไม่เพียงนำมาใช้ในภารกิจทางทหารแต่มีการต่อยอดให้นำไปใช้ในภารกิจประจำวันกองทัพบกและทหารทุกนายจะใช้พลังกายพลังใจและพลังไฟที่มีรวมกันเปรียบเสมือนแบตเตอรี่หรือพลังงานก้อนเล็กๆนับหมื่นนับแสนล้านก้อนมารวมกันเป็นพลังไฟที่ยิ่งใหญ่ทำหน้าที่ปกป้องเอกราชและประเทศชาติของเราให้คงอยู่ตลอดไปค่ะในวันนี้ดิฉันขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ